น้องเพลงอะไรคะ
ตะปุ่งปุ๊ง
เพลงอะไรตะปุ่งปุ๊งอ่ะ
มาร้องเพลงอะไรบ้าง
เพลง
ตะปุ่งปุ๊ง
<laughs> เพลงอะไรเพลงตะปุ่งปุ๊งเนี่ย ไม่รู้จักเลยอ่ะ
ตะปุ่งปุ๊ง
ตะปะปุ่งปุ้งปุ้ง ไม่เอาลูกค่ะ ไม่เอาลูก
เดี๋ยวก็จิ้มปาก
คายไหมลูก อ่ะ
ดูซิดูเหงือกดีสิ
โอ้โหอ้ายไปฮ้อนมาจากไหนเนี่ย พี่เอ็กกินเองเก่งมากเลยค่ะ โอ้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 เออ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 